ปฐมบทของแฟรนไชส์ภาพยนตร์สยองขวัญชื่อดัง เมื่อหญิงสาวชาวอเมริกันถูกส่งตัวให้ไปรับใช้โบสถ์แห่งหนึ่งในกรุงโรม เธอได้พบเจอความมืดดำที่ทำให้เธอเริ่มกังขาในศรัทธาของตัวเอง เมื่อเธอล่วงรู้แผนการลับสุดสยองขวัญที่หวังจะฟื้นคืนชีพปีศาจร้ายขึ้นมาอีกครั้ง The First Omen กำเนิดอาถรรพ์หมายเลข 6 พร้อมสยองขวัญแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ สุดท้ายผมปล่อยให้เสียงดังกุกกักนั้น ดังวนเวียนไปมาต่อไป จนเกือบจะหลุดเส้นทางสายปงอยู่แล้ว จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนหัวเราะดังวนเวียนอยู่ใกล้ๆ อีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมยังจดจำไม่เคยลืม แม้ว่าเวลาจะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ผมยังทำงานเป็นเซลแมน ก็จะติดต่อลูกค้าไปตามเส้นทางที่ติดต่อเอาไว้ครับ ในวันนั้นผมเดินทางไปจังหวัดแพร่ และเรื่องราวก็เกิดขึ้นที่นั่นครับ วันนั้นถ้าจำไม่ผิด เป็นวันที่ผมนัดลูกค้าไว้แถบอำเภอปง ก็ขับรถไปเรื่อยๆจากบริษัท ไปเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางก่อนค่ำซึ่งผมก็พอจะรักษาเวลาเอาไว้ได้ ชนิดที่ไม่แวะพักที่ไหนเลย นอกจากเติมน้ำมันให้เต็มถัง แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ การขับรถก็ใช้ความเร็วตามเส้นทางเลยครับ เส้นไหนถนนเรียบทางดีไม่มีสะดุด ก็ใช้ความเร็วได้พอสมควร เส้นทางไหนขับค่อนข้างลำบากหน่อย ก็จะลดความเร็วลงมาเพื่อความปลอดภัยครับ ตอนนั้นผมเดินทางคนเดียวยังไม่มีลูกน้อง ก็ขับไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างราบรื่น และนับว่าโชคดีที่คุยกับลูกค้า ตกลงทำสัญญากันได้ในเวลาไม่นาน แต่ด้วยระยะทางที่ค่อนข้างไกลครับ ก็ทำให้ช่วงเดินทางกลับต้องพบกับความมืด ตามที่ผมได้คะเนเอาไว้ ก็ได้แต่หวังอีกว่า เส้นทางสายที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยมากนัก ในช่วงเวลากลางคืนนั้น คงจะไม่สร้างความลำบากในการขับรถให้ผมมากนัก แต่เอาเข้าจริงแล้ว ถนนสายที่ผมผ่านมาในช่วงเวลากลางวัน มันก็ช่างแตกต่างจากเวลากลางคืนอยู่ไม่น้อย ที่ผมบอกว่าแตกต่าง อาจเป็นด้วยแสงไฟส่องสว่างค่อนข้างน้อย ในสมัยนั้น ถนนหนทางยังไม่ได้มาตรฐาน บางช่วงแทบจะเป็นทางปูนแคบๆ หลุดจากทางปูนก็เป็นเส้นทางที่โรยด้วยหินคลุกอัดแน่น ที่ทำเอารถทั้งคันแทบจะโคลงเคลงไปตามแรงสั่นสะเทือน ขณะที่วิ่งผ่านครับ ทำให้ผมต้องค่อยๆลดความเร็วลง เพราะรู้แล้วว่าสุดทางปูนที่แม่ปง ก็ต้องเจอสภาพถนนแบบนี้ จังหวะและช่วงเวลานั้น ผมบอกไม่ถูกว่าทำไมยังไม่ดึกมากแต่อากาศเริ่มเย็นจัดขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ผมไม่ได้ปรับแอร์ในรถเพิ่มสักนิด อาจจะเป็นเพราะสองข้างทางเต็มไปด้วยป่าหญ้ารกทึบ สลับกับต้นไม้ใหญ่ เส้นทางมีทั้งทางตรงทางโค้ง ลดความเร็วลงมาหน่อยผมก็ค่อยรู้สึกว่าปลอดภัยขึ้นมาพอสมควร แต่มันก็แปลกที่เหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่าง ทำเอาผมขนลุกเกลียวขึ้นมาเฉยๆ ยิ่งมองผ่านกระจกมองหลัง ด้านหลังคือมืดมาก เพื่อนร่วมทางจะวิ่งตามหลังมาสักคันในเวลานั้นก็น้อยมากๆครับ ได้แต่คิดว่า ช่วงไหนพอเร่งความเร็วได้หน่อยเราก็ค่อยๆเร่ง จะได้ผ่านไปถึงเส้นทางที่ราบเรียบ มีไฟส่องสว่างรายทางมากกว่านี้สักนิด ขณะที่ใจผมคิด เสียงสุนัขจากภายนอกรถก็เริ่มเห่าหอนแข่งกับเสียงแมลงในป่าหญ้า สารพัดจะแข่งกันประสานเสียง ดังเข้ามาถึงในรถ จากที่ปกติผมไม่เคยกลัวผี ขับรถผ่านเส้นทางมากมายในการทำงาน แต่วันนี้กลับรู้สึกแปลก ทำไมมันเย็นๆต้นคอแบบนี้ก็ไม่รู้ บ่นๆกับตัวเองอยู่ในใจ พยายามเปิดเพลงกลบเสียงชวนหลอนจากภายนอกรถ แต่ก็ยังไม่วายรู้สึกเย็นวาบอยู่ตลอด จนขับมาได้สักระยะผมค่อยอุ่นใจครับ เมื่อเห็นแสงไฟจากรถที่วิ่งตามมาจากทางด้านหลัง แม้จะเป็นเพียงมอเตอร์ไซค์ที่ส่งเสียงแว้นดังลั่นถนนใกล้เข้ามา แต่มันก็ยังทำให้ผมรู้สึกได้ว่ามีเพื่อนร่วมทางอยู่บ้าง แต่ใครจะคิดเพื่อนร่วมทางที่ว่า จะมาเร็วและแรงแบบนี้ เมื่อมองจากกระจกมองหลัง แสงไฟหน้ารถชัดเจนใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในระยะประชิด เหมือนจะไม่มีวี่แววจะแซงรถผมขึ้นไป ทั้งที่ขณะนั้นก็ไม่ได้มีรถสวนทางมา ตอนนั้นผมก็นึกเอะใจครับ ทำไมถึงมาวิ่งตามรถผมอยู่อย่างนั้น เหมือนจะแกล้ง หรือจะเป็นวัยรุ่นคะนองแถวนั้น ตอนนั้นเราคิดอะไรไม่ได้มาก ก็คิดว่าน่าจะเป็นเด็กแว้นแกล้งเอาแล้วนั่นแหละ แต่ช่วงเวลาที่มืดค่ำขนาดนี้ ผมคงไม่ลงไปเจรจาอะไร นอกจากพยายามเร่งความเร็วเพื่อหนีให้ห่างจากรถคันนั้นให้ได้ แต่ในความเร่งเครื่องของผมนั้น เหมือนรถมอเตอร์ไซคันที่วิ่งตามหลัง ก็เร่งเครื่องมาไม่เบาเหมือนกัน จังหวะที่ผมเริ่มกังวล เสียงสุนัขในละแวกใกล้เคียงตามเส้นทางที่แล่นผ่าน แม้จะแทบมองไม่เห็นบ้านเรือนผู้คน แต่เสียงสุนัขเหมือนจะเห่าหอนผ่านมาทางไหนสักแห่ง เสียงของมันดังขึ้นเรื่อยๆครับ ชวนให้ผมขนลุกกรูเกลียวขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ ขณะนั้นเอง จังหวะที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ผมเผลอร้องออกมาเสียงดัง เมื่อเห็นชัดว่าแสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งตามหลังมานั้นใกล้เข้ามาอีก และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเหมือนจะพุ่งชนรถผม ตั้งใจชนจนผมแทบลืมหายใจ ยังไงก็คงโดนชนท้ายแน่ถ้ามาเร็วมาแรงขนาดนั้น ในตอนนั้นมีเสียงเหมือนกับว่าถูกกระทบกันอย่างรุนแรง เสียงนั้นยังดังก้องอยู่ในหัวของผม แต่มันเหลือเชื่อมากครับ เสียงที่ดังท่ามกลางความเงียบและมืดสนิท แม้แต่แสงไฟหน้ารถที่สว่างแวบแสบตาไล่หลังรถผมมาตลอดทาง จนถึงวินาทีพุ่งชน ทุกอย่างกลับเงียบกริบ หายไปในพริบตา หลังจากนั้นจะว่าผมตาฝาดหูฝาดมันก็ไม่ใช่แน่ๆ แต่ผมไม่รู้จริงๆในเวลานั้นว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รู้แต่ว่ามันคงคาดเดาอะไรไปไม่ได้มากกว่าเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติอีกแล้ว ทั้งถนนหนทางที่เราอาจจะไม่คุ้นชินในเวลากลางคืน บางเรื่องราวที่ผมเคยได้ยินมา ภาพลวงตาอาจจะทำให้เราตกใจจนสติแตก หรือประสบอุบัติเหตุได้ โชคอย่างดีที่ผมยังพอควบคุมสติเอาไว้ได้ พยายามบังคับรถขับต่อไปข้างหน้า ขับต่อไปชนิดที่เรียกว่า ใจคอไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ลุ้นไปตลอดเส้นทาง สุดทางปูนที่แม่ปง สู่ถนนขรุขระที่บางช่วงแทบจะเป็นหลุมเป็นบ่อ ขอแค่ให้ผ่านไปถึงถนนสายหลักที่มีไฟฟ้าส่องสว่างก็พอ ที่สำคัญ อย่าได้พบได้เจอกับรถมอเตอร์ไซค์ผีคันนั้นอีกเลย ผมบอกกับตัวเอง สองมือก็จับพวงมาลัยแน่นๆ จนเหงื่อซึมไปหมดทั้งที่ในรถแอร์ก็ยังเย็นฉ่ำขับไปได้สักพัก ผมเริ่มมองเห็นแสงรำไรจากปลายทาง ค่อยใจชื้น แต่ในความดีใจ ผมก็ตกใจแทบช็อกอีกครั้ง เมื่อเห็นแสงไฟจากรถที่วิ่งสวนทางมาอย่างรวดเร็ว เสียงรถมอเตอร์ไซคันเดิม ไม่ผิดหรอกครับ ผมจำได้แม่น แต่คราวนี้ไม่ได้ขับตามมาทางด้านหลัง แต่วิ่งสวนทางมาด้านหน้า แสงไฟสว่างเข้าตา จนผมแทบยกมือข้างหนึ่งขึ้นป้องแสงนั่นเอาไว้ ถ้าคิดจะหลบก็คงตกข้างทาง ป่ารกทึบก็มาก ต้นไม้ใหญ่ก็มี ผมตัดสินใจในเสี้ยววินาที ชนเป็นชน ไม่ว่ารถคันนั้นจะเป็นคันใหม่ หรือมอเตอร์ไซค์ผีคันเดิม ถ้าลองได้สวนเลนมาแบบประจันหน้ากันแบบนี้ ก็ต้องพุ่งชนเท่านั้น เสียงเหมือนลมอึ่งใหญ่พัดผ่านวูบทะลุเข้ามาในรถ มันไม่ใช่เสียงวัตถุที่พุ่งชนเหมือนคราวก่อน ที่น่าสะพรึงที่สุด ก็คือกลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นสาบที่ทะลุเข้ามาภายในรถ เหม็นตลบอบอวนไปหมด ก่อนทุกอย่างจะเงียบหายไป นิ่งสนิท ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรทำให้ผมต้องมาเจอเรื่องราวสุดหลอนแบบนี้ ผมรู้แต่ว่า มันทำเอาผมแทบหยุดหายใจ เหงื่อในมือยังชื้นซึม ไม่เท่ากับขาที่เริ่มสั่น จนต้องลดความเร็วลง ทั้งที่ชั่วโมงนี้ ผมควรทำเวลาให้ผ่านพ้นช่วงเส้นทางสุดหลอนสายนั้นไปให้ได้ แต่มันยากจริงๆครับ ที่เราจะขับรถด้วยความเร็ว ในเวลาที่เหมือนใจคอไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ นอกจากเสียงสุนัขที่เห่าหอนกันมาเป็นระยะ ยังมีเสียงนกกลางคืนที่ส่งเสียงร้อง วนเวียนอยู่เหนือหลังคารถ ผมพยายามตั้งสติขับรถต่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง อย่างน้อยก็ให้หลุดถนนเส้นแม่ปงไปก่อน เชื่อว่าเข้าเขตเมือง สถานการณ์ทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้น ผมคิดอย่างนั้น ก่อนเร่งคันเร่งให้เร็วขึ้นอีก ในใจภาวนาว่า อย่าได้มีรถมอเตอร์ไซค์คันเดิมผ่านมาในเส้นทางนี้อีก ถ้าจะมี ขอเป็นเพื่อนร่วมทางดีๆสักคัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายของผมกันแน่ ที่รถคันเดิมไม่ได้ย้อนมา แต่บางสิ่งที่ผมได้ยิน ดังกุกกักอยู่ตรงพื้นที่นั่งข้างคนขับนี่แหละ เสียงอะไร ผมบ่นในใจ ไม่กล้าส่งเสียงแม้แต่จะร้องอุทานอะไรออกมา ได้แต่คิดว่า หูผมอาจจะฝาดไปเองก็ได้ แล้วก็พยายามเร่งความเร็วรถขึ้นอีก แต่ยิ่งเร่ง เสียงกุกกักนั่นก็ยิ่งชัดเจน คล้ายกับว่ามันกลิ้งไปมาอยู่บนพื้นรถ เอายังไงกันดี ผมคงถามตัวเองอยู่ในใจ พยายามตั้งสติ ถ้าจอดรถแล้วก้มลงมอง มันก็คงไม่ใช่เวลาที่ควรจะทำ สำหรับผมใจมุ่งไปถึงถนนสายหลักแล้วในเวลานั้น สุดท้ายผมปล่อยให้เสียงดังกุกกักนั้น ดังวนเวียนไปมาต่อไป จนเกือบจะหลุดเส้นทางสายปงอยู่แล้ว จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนหัวเราะดังวนเวียนอยู่ใกล้ๆ มันไกลมาก จนใจผมเต้นแรง หรือว่าไอ้ที่ดังกุกกักอยู่นั้น มันเป็นที่มาของเสียงทุกอย่าง เอานะ เป็นยังไงก็เป็นกัน ขับต่อไปก่อน อย่าจอดเด็ดขาด จนกว่าจะเข้าเขตชุมชน ผมบอกตัวเองอยู่ในใจครับ คราวนี้เสียงหัวเราะยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับกลิ่นเหม็นคาวเลือดคละคลุ้ง ผมเริ่มหลอนหนักขึ้น ทำอะไรไม่ได้ ผมเริ่มนึกถึงบทสวดแผ่เมตตา บางทีเขาอาจจะแค่มาขอส่วนบุญ ผมคิดในใจครับ แล้วก็เริ่มสวดมนต์วนเวียน ตั้งสติขับรถไปด้วย อีกนิดเดียว ผมจะถึงถนนสายหลักแล้ว ผมท่องบทสวดมนต์วนเวียนอยู่อย่างนั้น จังหวะที่รถแล่นขึ้นจากซอยแคบ ผมเริ่มเห็นแสงสว่าง และที่น่าประหลาดใจก็คือ แสงสว่างกว่าแสงไฟ ที่สว่างวาบจนแสบตา พุ่งขึ้นจากพื้นที่นั่งข้างๆผม ก่อนล่องลอยทะลุกระจกหายไป คล้ายๆแสงไฟดวงใหญ่ ที่มาจนถึงทุกวันนี้ ผมเองก็ยังไม่รู้ครับ ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ ขณะที่ผู้ใหญ่หลายคนที่ผมเล่าเรื่องราวที่ประสบพบเจอให้ฟัง บอกกับผมว่า มันก็เหมือนดวงวิญญาณที่เขาได้รับส่วนบุญ ที่เราแผ่เมตตาให้แล้วจากไปนั่นแหละ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ เสียงดังกุกกักบนพื้นนั่นได้หายไปด้วย มันหายไปพร้อมๆกับดวงไฟประหลาด ที่พุ่งออกจากทางหน้าต่างรถ ที่น่าอัศจรรย์กว่านั้น แม้กลิ่นเหม็นคาวเลือด กลิ่นสาบสางคละคลุ้งก่อนหน้านี้ก็หายไปด้วย ทิ้งไว้เพียงกลิ่นแอร์หอมๆจากรถของผม ที่ทำให้ผมรู้สึกใจชื้นขึ้นมา แต่ถึงอย่างนั้นสารพัดความหลอนสะพรึง ที่ผมได้เจอบนถนนสุดทางปูนที่แม่ปงนั้น ก็ทำให้ผมอ่อนล้าจนแทบจะเลี้ยวเข้าจอดพักที่ปั๊มใหญ่ บนถนนสายหลักแทบไม่ทัน ขณะจอดรถ ผมไม่ทันสังเกตหรอกว่า มีสายตาหลายคู่มองมาที่รถของผม ขณะที่ผมดับเครื่องแล้วก้าวลงมา ตั้งใจแค่จะเข้าห้องน้ำ ล้างหน้า สูบบุหรี่พอให้หายเครียด ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆสักขวด ก่อนจะขับรถต่อ จังหวะที่ผมก้าวไปยังไม่ทันถึงหน้าห้องน้ำดี มีเสียงใครบางคนทักผมมาว่า ไม่ติดเครื่องไว้ให้เพื่อนเหรอพี่ อากาศในรถมันอบอ้าวมากนะ เพื่อนที่ไหน ผมมึนๆ แต่ก็หันไปมองที่รถ ก็ไม่มีใคร ได้แต่บอกน้องไปว่า พี่ขับรถมาคนเดียว เท่านั้นแหละ น้องเขาก็อ้าปากค้าง ลูบแขนตัวเองเหมือนเกิดอาการขนลุกขึ้นมา ก่อนจะบอกผมว่า ถ้าเขาไม่ตาฝาดไป ก็น่าจะมีใครตามผมมาด้วย แล้วก็คงลงจากรถไปแล้ว เพราะหันไปอีกทีก็ไม่เห็นใครแล้ว แต่ก็ยังไม่วายถามต่ออีกว่า ผมไปไหนมา มาจากไหน พอบอกเพิ่งออกมาจากแม่ปงเท่านั้นแหละ น้องเขาก็ทำท่าเหมือนตกใจอีกรอบ แล้วก็บอกว่า พอเข้าใจแล้ว น่าจะขาประจำ พอผมถามว่าอะไรคือขาประจำ เขาก็เล่าต่อว่า ตรงทางปูนที่ยังทำถนนไม่เสร็จ มีรถมอเตอร์ไซค์เสียหลักประสบอุบัติเหตุ น้องเขาอายุอย่างน้อย ตายแบบไม่รู้ตัว ก็เลยค่อนข้างเฮี้ยนครับ ผมนึกสภาพรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับตามหลังผมมา กับที่สวนทางกันแบบเต็มๆ ทำให้พอจำรูปลักษณ์ของมอเตอร์ไซค์ได้ กลัวก็กลัว แต่ก็รวบรวมความกล้าถามน้องเขาออกไปว่า รถยี่ห้อนี้ สีนี้ใช่ไหม เท่านั้นแหละครับ อย่าว่าแต่วงแตกแยกย้ายเลย ผมเองก็ขนลุกเกลียวตามน้องเขาไปด้วย รีบขอตัวเข้าห้องน้ำ หาเครื่องดื่มเย็นๆ แล้วก็ขับรถออกจากปั๊ม เหมือนกลัวว่าวิญญาณเฮี้ยนดวงนั้นจะติดตามผมไปด้วยอีก ก่อนขึ้นรถ ผมยกมือท่วมหัว ขอร้องว่าหากเป็นวิญญาณของน้องเขาจริงๆ ก็ขออย่าตามผมไปอีกเลย ผมจะกลับบ้านแล้ว เรื่องบางเรื่องมันก็เกินกว่าจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้จริงๆครับ เพราะหลังจากผมพูดจบ กลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวน มันก็วนเวียนอยู่ไม่ไกล แต่ชั่วพริบตาเดียวก็จางหาย อาจเป็นวิญญาณเฮี้ยนของเด็กหนุ่มคนนั้น ที่เขามาตอบรับคำขอของผมก็ได้ เพราะหลังจากผมก้าวขึ้นรถ ติดเครื่องจนแอร์เย็นฉ่ำ ตั้งสติบอกตัวเอง ให้ขับรถราบรื่นตลอดเส้นทาง จนถึงจุดหมายปลายทาง ทุกอย่างก็ดูจะราบรื่นตามที่ผมขอเอาไว้ ใช่ครับ ตลอดเส้นทางสายหลัก หลังจากนั้น ผมไม่ได้พบเจอเรื่องราวสุดสะพรึงใดๆอีก ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือเสียง แม้แต่กลิ่นเหม็นตลบอบอวน ที่ผมเจอวนเวียนมาตลอดเส้นทาง สุดทางปูนที่แม่ปง ทางที่ยังสร้างไม่เสร็จในสมัยนั้น ที่ทำเอาหลายคนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่บ่อยๆ นับว่ายังโชคดี ที่ผมเอาชีวิตรอดผ่านเส้นทางสายนั้นมาได้ แต่จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวบนถนนสายแม่ปง ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำแบบหลอนๆของผม แน่นอนครับ ถ้าไม่จำเป็น ผมจะไม่ผ่านเส้นทางสายนั้นอีกเลย